ควันดำปิด โอ้ยควันนะ ไปแล้วครับก็จะไปแล้วครับผม โอ้สวัสดีครับผมโอ้มาก่อนเขาเลยเลย โอ้โห
มานอน2 คืนแล้ว
มารออ้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมมาถึงเมื่อคืนเหรอ
2 คืนแล้วผม
2 คืนมานอนอยู่นี่
ลูกพี่ก็
อันนี้ร้านไหนครับเนี่ย
เอ โนทองครับ หนองโนทอง
หนองโนนทอง นี่ครับผม เพิ่นสิมาวิ่งอ้อยปีนี้ มาแล้วครับเตรียมความพร้อมแล้วครับทีมงานไหนนะชลบุรีและฉะเชิงเทรา ทีมงานชลบุรีนะครับ โอ้โห มีแต่ตัวแรงๆอ่ะเขาบอกอ่ะ นี่ครับผมโอ้มาหอดหลายพ่วงแล้ว1 2 3 4 5 6พ่วงครับ แต่ว่าน้องเขาขับคันนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมไหม
เครื่อง P11 ครับ
ไม่เดิมเหรอ
คัสซีซูโม่
อ๋อ เฉพาะหัวเอ้ยเฉพาะคัสซีจะเป็นของซูโม่
ใช่
แต่หัวใหม่
หัวใหม่ช่วงล่างใหม่
ช่วงล่างใหม่ ใส่เครื่อง P11 320 500นี่หว่า โอ้โหยางใหม่10 เส้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห ฟิตเปี้ย เหมือนนักมวยจะขึ้นชกเลยนะ ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย มา วันดำปิด อะไรไปไหนเนี่ย
กูห้ามครับ
โอ้ยแย่เลยอ่ะ แล้วจะกลับมาตอนไหน
ประมาณ ชั่วโมง2 ชั่วโมง
หรอยูโน่มีรถไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันผมต้องถามลูกพี่ให้
อ๋อ
น่าจะมีนะเพราะเขาก็แยกย้ายกันไปทั่ว
เดี๋ยวพาไปดู
ไป
เครื่อง500โอ้โห500
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะ
แล้วก็เทอร์โบแม่งลูกเบลอเลยโอ้โหผมไม่เคยเห็นเทอร์โบ
รถอีหยังเนี่ย
รถอันนี้เครื่องทำเครื่องไอ้ยี่สุนี่
สายมกบ่
อันนี้เครื่องที่อะไรยี่
โอ้โหดูครับมึงลูกเตรียมความพร้อมเต็มที่ครับทีมงานชลบุรีปีนี้ อันนี้เป็นล็อกกี้นางฟ้านะครับหัว195
รถเทอร์โบรี่ไม่ได้ไม่ต้องถามเลยรถเทอร์โบรี่
เอา หัว195แต่ว่าคัสซี่ขึ้นไงเถอะ โอ้โหสายหมกอีกแล้วครับผม ปอด
สุดยอดเลยครับ ยิงสู้คันนี้ไม่ได้ครับอีกคันหนึ่งโหดกว่านี้ครับ
บ่
ครับ
เจ้าของรถเพิ่นอยู่บ่นี่
เยอะ
โอ้โหดูจากบางโคนกับล้อนี่รู้เลยว่ายก นี่ครับ
ได้ของแท้เลยวะ
ทีมงานชลบุรีครับโลบาส้มโลบาแดง
ตัวแรงครับตัวแรง
อันนี้ก็ล็อกกี้นะครับโอ้โห
ตัวแรงครับ
ป๊อคันนี้ยกขึ้นสูงครับ
500กว่าครับเครื่อง 500กว่าจังกิ๊กเลยครับใหม่กิ๊กเลย
6WG หรือเปล่าเนี่ย
น่าใช่ครับ
520แรงอ่ะ
120
6GW หรือ 6WG เนี่ยจะทำไม่ผิด
มาดูเทอร์โบครับเทอร์โบลูกมันเริ่มเลย
ใช่
น่ากลัวยิบหายเลย
ป๊อพี่น้อง
ผมเห็น ผมไปใส่มาใส่เอาเปลี่ยนเลยผมเห็นแล้วก็ผมมักแม่งป๊อดเครื่องจิกเลย
อยากเห็นเจ้าของรถอ่ะ
น่าจะกดปูดปูดปูดกดไปกดไปเจ้าของไม่เห็นเลย เจ้าแล้ว
โอ้โหหัวยาวมาก โอ้เจ้าของรถเพิ่นไปใส่น้อนี่เนาะ
ยังมาเหรอครับผม
คันนี้ไหม
อยากฟังเสียงอยู่นี่ถ้าเห็นเจ้าของรถผมอยู่แต่ขั้นนี่เห็นอยู่
บ่
ครับเพิ่นไปให้พูดนี่ครับมันแย่
โอ้โหล็อกกี้3พ่วงเลยครับ
แต่คนโหดอะไรแต่อะไรอันนั้นกันแรง ข้าง
คันไหนครับ
นั่นน่ะ
อ๋อคันสตาร์จุนบ่
แม่ครับแรงแรงโว้
โอ้ปีไก่เพิ่นก็ครับอันล็อกกี้เด้ ปีไก่เพิ่นครับล็อกกี้520คือกันนี่แหละ
อันนี้420ครับนี่ถ้าโบใหญ่กันนะ
ปอเครื่อง420
ครับ เครื่อง 420
เครื่องอีซูบ่นี่
แม่ครับอีซูครับ40 420ครับ
ปอ420คันนี้เด้
คันนี้
แม่นเขาเจ้านอนทั้งรถบ่
38ครับคันนี้
ฮะ
38ครับคันนี้38
คันนี้38
แม่นครับคันนี้38
P11C บ่
มันหนา
ต้องถามผู้ขับรถดิ
มันยังเราไปใส่บุ้งกันผมว่าเห็นว่าอยู่นี่ผมว่าแต่ย่างไปรถเมืองแดงนี่ครับเมียเอิญมาผมว่า
อ๋อ
ผมโอ้ยอย่างนี้เสียงคันนี้เอง
ว้าวสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลย
นี่ครับทีมงานชลบุรีเนี่ย บอกเลยว่ามีแต่หัวกับคัสซีนะครับที่เดิม ป๊ออินเตอร์ โอ
บอกเลย้ว่า
คันนี้ไหม
รถชลบุรีนี่
เห็นปะ
มิแต่ รถประกอบหมด
เห็นปะครับมีรถอ๋อซื้อแต่คัสซีกับหัวมา ที่เหลือมาไล่เอาเห็นปะครับ
ไอ้ ก็ซื้อมาหมดเลยครับทั้งเกียงทั้งอย่างแต่ว่าแค่มาเปลี่ยนเชียงเอาต่างหากนะครับ มาคอยแต่งเอา นี่คันผมเหมือนเดิมๆ3 cc
ป๊อด
เดิมๆครับ
3 cc เดิมๆ มันเดิมอยู่บ่ <laughs> มันเดิมอยู่บ่
เขาไม่ได้ศูนย์ เดิมๆของเขาเดิม
โอ้เดิมๆเล่นยากกันแถวนี้
ผมเดิมๆเดิมๆไม่แรง
โอ้ล็อกกี้ 3คันนี่ไง ป๊าดคักแต่ว่า
ผม เดิมๆไม่แรงแต่ว่า ทำในเรื่องนี้บอกกันเนี่ย
คันนี้เด้ คันนี้เดิมบ่
36 ครับเดิมๆครับ
เดิมอยู่บ่คือหัวมันก็สูงๆโอ้ 36วายหัวมันสูงหัวตึก
36ครับ36เลย แม่ครับ
โอ้อันนี้ 36 เดิมๆรีแมปบ่ครับนี่
สมัยรถประกอบมาแล้วรถชลบุรี
ว่าเจ้าของรถเพิ่นไปใส่เบิดล่ะ
นาทีแป๊บครับนาทีแป๊บอยู่ก็เอาไปใช้เขาครับไอ้
โอ้พูดดิ
ป้าดิป้า
โอ้ เจอทีมงานชลบุรีแล้วครับผม อ่ะเตรียมความพร้อมก่อนเปิดหีบนะครับ ผมกะมาแวะเยี่ยมชมร้านอ้อยนะครับ ร้านอ้อยที่ร้านอ้อยหยังนี่
อันนี้ไร่อันอ้อยอัน บ้าน โนนทอง
ร้านอ้อยโนนทองนะครับ
โนนทองโนนทองครับ
ร้านอ้อยโนนทองอยู่ไอ้กองสีนะครับผม พอดีน้องเพื่อนปักหมุดให้ก็เลยแวะมาชมรถแรงนะครับ โอ้ บ่คิดว่าจะได้ บ่ได้คิด
เขาทำล่าแล้วผมเขาทำล่าแล้ว นั่นแหละครับมันเจ้าของเพิ่นน่ะ
บ่คิดว่าสิได้พ่อล็อกกี้นางฟ้านะครับ อันนี้520 38 400 420 โอ้โหดโพด
มีแต่หล่นโหดด้วยอะไรมาก
โอ้โห
ในเนิ่นนี่เนมนึงนี่ว่าไอ้หม้อเนมนึงนี่
บ่มีเลยเห็นบ่
บ่มี
อ๋อ
ใส่ไหลไปเลยได้70 ตัน 80 ตันหม้อบ่มีซุ่มนี่มึงล่ะ ของเครื่องไงนะครับไอ้
ปอแต่ว่ามึงครับผมเพิ่นเตรียมความพร้อมมานี่ยางต้องไหม้หมดทุกเส้นน่ะมึงนี่ครับ
ยางไหม้หมดทุกกัน
นี่ครับหาแม่นนักมวยก็ฟิตมาเต็มร้อยอ่ะ มึง
แจกกล้องครับยางแจกกล้อง
ยางคือไหม้ทุกคันครับ ดูดิ ดูดิ
มาแบกโดยตรงครับ
เอามาแบกอย่างเดียวเลยมาครับไอ้
โดยตรงครับขึ้นใช้ไม่ได้70ขึ้นครับ
อื้อหือ
มันมาคุ้มครับ
สุดยอดนะมันกินน้ำมันเนาะมันไง
โอ้ยมันไม่ได้แตกกันเล่งแห้งเลยครับ
แน่นวะ
เครื่องไงนี่จะคิดว่านี่เปียกนะครับไอ้
นั่นฟังจากปากคนได้ครับ เครื่องไงเป็นยังไงก่อน
เครื่องไงจะคิดว่ามันสิเปียกน้ำมันนะบ่เปียกนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้กดคันเร่งลงลึกครับแต่เรื่องก็ไปนะครับเพราะว่าเป็นหยัง
เวลาดันหม้อดันหยังสิเนาะ
ครับแม่นครับก็เวลาออกตรงออกตัวกัน
มันบ่เหนียวเนาะมันบ่เหนียว
คล้ายๆว่ามันบ่อืดไปครับมันแต่พอเครื่องมันใหญ่
มันบ่นวง
แม่นครับ
มันบ่โหลดอ๋อคันนี่แม่มึง
คันเร่งแตะบ่ได้
มึงครับผมอันมึงล่อกับอันกับกระโปรงกับหัวกับอันบางคนน่ะ
ขึ้นมาขึ้นเนินจะคิดว่า36จะคิดว่าไปไล่แซงกลางหม้อยาหามชิดไปขาดเลย36
แสดงว่านี่ หัวยกบ่ได้เด้นี่เนาะมันยกได้บ่
ยกได้หมดแต่ว่าต้องยกดำถึงหน่อยครับ
บอกว่าเขาจะล็อกดำมาแล้วล่ะ
ของผม
มันสิยากก็สิหากจะคอมึงเครื่องเพิ่น <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
คันเร่งไม่ได้แตะแห้งครับตรงนี้
แม่นบ่ครับ
จะคิดว่ากินน้ำมัน
อันนี้38บ่
38ครับคันนี้
เครื่องฮิโน่บ่
เครื่องยังผมกับไม่ได้สอนแล้วครับแต่ผมมาสอนคันนี้แหละ
สนใจกันวะ อันนี้เครื่องอีซู มันเครื่องจิก้าบ่เหรอ
ตั้งมาครับผมไม่ได้เห็นจากความคนนี้ครับนี่ ไม่ยัง ไม่ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยงามมาแข็งเมื่อ
อ๋อเครื่องใหม่บ่นี่
ใหม่มากครับ
ครับผมว่าน่าจะใส่เครื่องใหม่มากเนี่ยเพราะว่ามันใหม่ๆอยู่ไหม น่าจะเอามาพร้อมใช้งานนี้โดยเฉพาะละมั้งนี่
ไว้ก็ฟิตมาใช้งานนี่โดยตรงเลย
โดยตรงเลยวะ3 เดือน3 เดือนดิ
เครื่องถ่ายกับเกียร์เนี่ยทดมาใส่กันหมดเลย
มึงหมอน้ำครับยาวหอดข้างหลังข้างล่างอ่ะ อ๋อหมอน้ำไหม
หามคิดว่าหามอะไรแซงกลางหม้ออย่างเงี้ยไปขึ้นเลือดขาดตุ้ม
เห็นหนาล็อกกี้สียานะครับผมโลบาสมเนี่ย <laughs> บอกเลยว่า
<laughs> บอกเลยอันตราย
เดิมๆกินยากครับเนี่ย
นี่ขั้นหนึ่ง
เห็น195อย่าคิดว่าเดิมนะครับนี่เครื่อง420ป่ะนะคันนี้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่จะ
นี่นะอยากฟังคันนี่นะอ่ะจัด
แต่ว่าผมมีฟิวผมมีโย่ดอกว่า
อ๋อบ่มีแบบว่าหอนนั่นวะ เอามาใส่งานโดยเฉพาะ
ไม่ได้บักผมมีดอกกู้ ไม่ได้บัก
เจ้าของรถอยู่ป่ะเนี่ย
นี่แหละครับ
นี่ครับฟังเสียง
ก็เดิมไม่ได้อย่างกันแล้วผมเนี่ย
สาม เท่าไหร่เนี่ย3 เศร้า
ก็ผมก็เดิมไม่อย่าง เดี๋ยวเดิมมัน
แม่นวะ แม่นวะใส่มึงหนารถกันนะ
นี่ผมมาแรงกับผม แย่งแก
โนนทองชัยวาน
แรงมาแรงมาแรงเดิมๆครับเดิมๆ
เดิมๆแม่นบ่เนี่ย อ๋อ บ่เดิมดอกรถ ทีมงานชลบุรีนี่
เดิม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 มันแต่ว่าล่อรอบครับ
แต่ว่าพอรอบมันบ่เดิมนะมันสนะ
เดิมแต่ว่าล่อรอบนี่
มันบ่ เดิมแล้วมันสนะ
แต่ก็ไม่ล่อรอบมาแล้วก็เหล็กลงแต่เนี่ยผมวิ่งล่อรอบ
อืม ครับ
คือแต่คือไปรถ
อืม
เดิม
เราอยู่ทั้งหน้ารถบ่น่ะ บอกเล่าเบิร์นให้ผมฟังหน่อย นี่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งให้ฟังอีกยักยกนึงครับเพิ่นจะไปขออีกสักรอบหน่อยพี่ โอ้ยควันนะ ไปแล้วครับก็จะไปแล้วครับผม พอดีเพิ่นจะไปกางเต็นท์ซอยเฒ่าแก่นะครับ เฒ่าแก่ นำมาไปกางเต็นท์พอดีผมมาแต่ฮอด คันนี้มาฮอด2 มื้อแล้ว แล้วก็คันนี้มาเมื่อคืน นะครับแต่ว่า
นี่ก็อยู่
คันนั้นก็มาเมื่อคืน
ยัง
เขาจะไปแล้วครับเนี่ย
ถามมาเขาทุกคนครับ
จะไปยังเนี่ย ดู อ่ะเดี๋ยวมาดักรอฝั่งนี้ดีกว่า เอาครับมาชมมึงว่าเพิ่นสิ เว้าหรือบ่เว้าเนาะ ขอ3 เกียร์พอ โอ้โห เสียงอย่างเอาอ่ะ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ